นี่อะไรคะอชด
อันนี้ก็ข้างในจะเป็นโรงเพาะเลี้ยงเห็ดครับ จะมีเห็ดหลายอย่างมากเลยนะฮะ
เห็ดสดสด
เยอะแยะมากเลยครับ
อ่ะ
ไปเดินไล่ดมได้ครับ
ดมเห็ดอะไรพี่
ตรงฝั่งจะชื้นๆหน่อยนะ
เขาก็จะแปรรูปมีทั้ง
ชื่นๆเลย
เป็ดเห็ดย่างเห็ดพะโล้
เออไม่ใช่อันนั้นเป็ดอันนั้นเป็ด
อ๋ออ๋อนั่นเป็ดเหรอครับ
อะไรเป็ด
อันนั้นเป็ด
โอ้เกือบไม่ทันเลย
เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้าย
เพราะ นี่นะคะก็เป็น ฟาร์มเห็ดแล้วก็มีผลิตภัณฑ์จากเห็ด เอาของใครเข้ามาน่ะ
ครบ3 เดือนเราจึงสามารถเก็บดอกเห็ดในขวดโหลได้ครับ เก็บไปแล้วเราจะนำเอาไปอบแห้ง อบแห้งเสร็จแล้วเรานำออกมาจำหน่ายกิโลละ 20,000 บาท
นี่เห็ดน่ากินมาก โอ้ย เห็ดหลินจือนะคะ เมืองไทยก็มี
ขายสดได้
จะเอาดอกเล็กๆตูมๆ
ครับดอกเล็กๆเหมือนช่อนี้เลย
นี่คือเห็ดหอม
ก็คือชิงเก็บมาก่อน
ครับเพราะส่วนใหญ่แล้วเขาจะนิยมทานเฉพาะดอกตูมเล็กๆแต่ถ้าเป็นดอกบานแบบนี้ปุ๊บเนี่ย
เอาไปทำอะไร
คนไม่ค่อยนิยมทานกัน
เอาไปทำเห็ดทุบ
นะครับ อันนี้ทำเห็ดทุบอันนี้ไปทำไอศกรีม
ทำไอศกรีม
ทำลูกชิ้นทำหมูยอทำกุนเชียงทำแหนมเห็ดโดยใช้ดอกบาน นะครับดอกสวยๆก็เอาไปขายสด อันนี้กิโลละ300
เห็ดนางนวลค่ะเพิ่งเคยเห็น ออกสีชมพูค่ะ นางนวลนวลนางนี่มันหนังสือ ตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาอาหารเย็นของเราแล้ว รู้สึกเหมือนเพิ่งกินข้าวกลางวันไปเองกินข้าวเย็นอีกแล้ว พี่ด้า present หน่อยวันนี้มีอะไรอร่อยกินบ้าง
อ๋อ วันนี้ก็ วันนี้
ขาหมูอันนี้ใครสั่ง
ไม่รู้ใครสั่งมาเนี่ยมันอันตรายกับสุขภาพมากเลย
อันตรายนั้นเลยหนังล้วนๆเลยเนี่ยแล้วอยู่หน้าจานตัวเองด้วย แล้วก็อันนี้เป็น
น้ำพริกกุ้งสด
มีกุ้งสด อะไรสักอย่างต้มข่าไก่ ยำเห็ดซึ่งที่นี่นะคะเขามีฟาร์มเห็ดแถวๆนี้เห็ดก็เลยจะเป็นอะไรเมนูที่
เป็นสินค้าขึ้นชื่อ
ขึ้นชื่อประมาณนั้นกินกันเถอะอย่ารอเลยอ่ะค่ะค่ะข้าวค่ะ พอละค่ะ
เสียงพี่เปิ้ลนะแผ่วเบามากเท่ากับคันเร่งที่แกมาเลย เสียงแผ่วเท่ากับคันเร่งที่มาเลยวันนี้ช่วงที่เข้ามาวางน้ำเขียวที่ออกจากปาริโอมาเนี่ยผมจะช่วยบิดคันเร่งแทนอยู่หลายรอบแล้ว มาเชลแซงนำหน้าไปแล้วก็โบกรถยนต์เขาเห็นเรามาเป็นกลุ่มรถยนต์เขาก็หลบ พอรถยนต์หลบเรียบร้อยมาเชลก็ขึ้นไปปื๊ด พี่เปิ้ลก็นึกอยู่ในใจพุทโธธัมโมสังโฆ กว่าจะจบไอ้รถยนต์มันกลับมาอยู่ที่เดิม <laughs> เจ๊อยากตาย <laughs> การมาเที่ยวกันเป็นกลุ่มในลักษณะนี้ตอนที่มาเชลเขาโบกให้รถหลบหรือว่าขอทางให้เราแล้วเนี่ย มันก็เหมือนกับ มันเป็นการสื่อสารกันแล้วว่าขอทางแล้วนะรถยนต์เขาก็ยินยอมพร้อมใจหลบให้ปุ๊บเราต้องขึ้นเลย เร่งไปเลยไม่ต้องกลัวว่าไอ้ข้างหน้ามันจะหลบไม่ทัน พรวดขึ้นไปได้เลยนะครับรักษาระยะ ทุกคันเลย เหมือนกันแล้วก็ไม่ต้องตามกันใกล้จนเกินไปนะครับไม่ต้องตามกันใกล้จนเกินไปแต่ยังไงก็แล้วแต่ถึงแม้ว่ารถยนต์ข้างหน้าเขาจะหลบให้แล้วแต่ถ้าเกิดมันมีรถสวนมาหรือว่ามันมีหย่อมน้ำอยู่อย่างช่วงนี้ฝนตกหรือดูแล้วทัศนวิสัยไม่ดีก็อย่าฝืนขึ้นไป ทุกครั้งที่จะไปก็หมายถึงว่าเราต้องมองเห็นแล้ว เอาที่เหลือมาเมื่อกี้ใครยังไม่ได้
ตอนนี้นะคะเขากำลังเล่นเกมชิงรางวัลกัน
ขอเพลง เดี๋ยวครับที่ยังไม่ได้เมื่อกี้
แล้วบวยเขาก็ให้เล่นเก้าอี้ดนตรี เดี๋ยวดู วันนี้ค่ะเป็นเช้าวันที่3แล้วเป็นวันที่เราจะเดินทางกลับกันแล้วนะคะเช้านี้เราก็ตื่นมาทานข้าวกันเรียบร้อยแล้วตอนนี้น่าจะ ไปถ่ายรูปกันที่ผาเก็บตะวันอีกสักรอบหนึ่งนะคะแล้วก็ เดินทางกลับกรุงเทพระหว่างทางก็อาจจะแวะทานข้าวระหว่างทางนะคะวันนี้ก็ไม่ได้มีกิจกรรมหลักๆอะไร หลักๆก็คือเดินทางกลับนี่แหละค่ะแต่ว่าดูท่าทีสงสัยเราจะไม่พ้นฝนอีกแล้วค่ะทริปนี้มานี่เป็นทริปฝนจริงๆค่ะโดนฝนตลอดเลยสงสัยขากลับจะได้เปียกกันอีกรอบแล้วล่ะ พี่ด้าสำหรับทริปโมโตเนี่ย นอกจากทริปนี้แล้วเนี่ยยังมีทริปไหนอีกเผื่อที่ลูกค้าที่เขาพลาดทริปนี้เขาจะได้ไปแจมทริปต่อไป
จริงๆช่วงประมาณธันวานะครับธันวานี่ก็เรามีแผนว่าเราจะไปแม่ฮ่องสอน
ค่ะ อืม
จะวิ่งเส้นนั้นนะครับลำปางอะไรประมาณนี้ไปเที่ยวกันใช่
ถ้าใครอยากขี่โหดๆยาวๆมันๆนี่ต้องทริปไกลๆแบบนี้เลย
โค้งเยอะใช่ครับ ยาวๆประมาณแต่ว่าทริปหน้าเนี่ยแผนกันไว้ว่า4 วัน 3 คืนนะครับ
อืม
ก็คือเส้นทางมันโค้งเยอะเราก็จะพักบ่อยๆอ่าใช่ครับ
อ๋อ ไม่ต้องแบบไปเครียดเดินทางเยอะๆต่อวันนี้ใช่ไหมมันเหนื่อยไปใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วสำหรับทริปนี้ถือว่าทริปสบายๆแต่ถ้าใครแบบว่าไม่อยากจะต้องไปนานๆขนาดนั้น one day trip ก็มีตลอด
ใช่ครับตอนนี้จริงๆโมโตเรามี one day trip เดือนหนึ่งประมาณ2 ครั้ง
สองครั้ง
ใช่ครับก็จะเป็นสาขาเขาจัดกัน
อืม
นะครับผมก็คือลูกค้าสาขาไหนติดต่อเซลล์ที่ดูแลได้เลย
สาขานั้นได้เลย
จัดเที่ยวกันง่ายๆครับเที่ยว คืนหนึ่งหรือว่าวันเดียว one day trip ครับผม
อาจจะมีวันหนึ่ง2 วัน 1 คืนแล้วแต่สะดวก
อ่าใช่ครับใช่ครับผมแล้วแต่สะดวกว่าช่วงนั้นอาจจะมีเทศกาลเที่ยวอะไรกัน
ก็คือถ้าไม่ติดต่อเซลล์ของสาขาที่คุณผู้ชมไปซื้อแล้วนะคะ เข้าไปดูในแฟนเพจ
Facebook ใช่ครับ
ของ Motoaholic ก็ได้ในนั้นก็จะมีกิจกรรมบอกไว้อยู่แล้ว
ตลอดครับมีอัปเดตแล้วก็กิจกรรมที่จัดมาแล้วเนี่ยเราก็จะมีภาพบรรยากาศ
อืม
มีวิดีโอให้ดูเราเข้าไปดูกันเพลินๆได้เผื่อสนใจเข้ามาจอยกัน
มีคลิปให้ดูค่ะว่าไปกับโมโตแล้วมันสนุกยังไงนะคะเป็นคลิปสั้นๆรับรองว่าพอดูปุ๊บรู้เลยอยากจะก้าวขาออกมากับโมโตนะเดี๋ยวนั้นเลย
ใช่ แน่นอนครับ
สำหรับตอนนี้เราไปหากาแฟกินก่อนไหมพี่
ได้เลยครับโอเลี้ยงได้ไหม
ฝาก ได้เลย เดี๋ยวให้บอก
งานทริปนี้เราปิดทริปกันตรงนี้นะครับ เดี๋ยว ส่วนหนึ่งไปที่โมโตนะครับ ไปที่โมโตก็จะมีอจต นะมีตะมีด้านะครับ แล้วก็โป้ง คร่าวๆประมาณนี้แมส
ไปด้วยเหรอ
ไปหรือเปล่าประมาณนี้ ครับประมาณนั้นนะครับ ส่วนใครที่จะขึ้นทางฝั่งเหนือนะครับ มี ลำลูกกาหนองจอก ดอนเมือง รามอินทรา สวนสยามรามคำแหงระยะนี้เดี๋ยวตามผมไปผมจะแยกที่วังน้อย นะครับ แต่ว่าชุดนั้นอาจจะแยกกันตั้งแต่ที่ออกจากตรงนี้เลย ก็จะแบ่งเป็น2ขบวนไปก่อนเลยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมาถึงแยกตรงนั้นมีใครขับตามผมมาอีก เที่ยวที่แล้วมีคนจะไปศูนย์แต่ตามผมไปลำลูกกา <laughs> ประมาณนี้ สำหรับท่านที่มีสัมภาระมานะครับ ส่วนตัวมาแล้วก็จะแยกจากกันไปอย่าลืมเอาสัมภาระไปตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ ไม่งั้นต้องตามเขาไปที่โมโต นะ ขอบคุณมากสำหรับทุกท่านที่ร่วมทริปร่วมสนุกกันเที่ยวนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนก็ได้ ขอบคุณ ทีมมาเชลนะครับอจต ตั้ม ที่นำทริปมาทีม ครับโป้ แมสด้วย ปิง ประมาณนี้มองหาใครไม่เห็นประมาณนี้ขอบคุณ Motoaholic ที่มีทริปดีๆให้พวกเราได้มาสนุกสนานร่วมกัน ขอให้ทุกท่านขับรถเดินทางด้วย ความไม่ประมาทนะครับเข้ากรุงเทพแล้วรถจะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็บางครั้งอาจจะไล่ตามดูแลกันไม่ทั่วเพราะว่าขบวนมันต้องยาวนะฮะอาจจะมีรถยนต์ที่เขาตัดแทรกเข้ามาในขบวนเราใจเย็นๆนะครับอย่าประมาทแล้วก็ โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับทุกท่านครับ
และแล้วนะคะ เวลาดี4 โมงเย็นเราก็มาถึงกันที่ ศูนย์โมโต KAWASAKI วงเวียนพระราม 5 อย่างสวัสดิภาพครบถ้วน
ใช่ครับ
เรียบร้อยดีทุกประการนะคะ ก็ นบวยได้ปิดที่ไประหว่างทางแล้ว แล้วก็แยกเป็นสองสายนะคะ ใครอยู่ฝั่งทางนู้นก็ตามนบวยไป ใครอยู่ฝั่งทางนี้ก็ตามอจปมาอาจารย์โป้งนั่นเองนะ
ใช่ครับ สัปดาห์นี้ครับเป็นทริป สั้นๆ สบายๆ ขี่รถหน้าฝนขี่ไปกินข้าวแล้วกินกาแฟ แล้วก็ไปนอนที่บรรยากาศดี
อ้าวนี่มันขี่กินนอนเลยเนี่ย เป็นทริปแบบว่าเขาเรียก happy trip มากเลยอ่ะ
ๆใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็เขาใหญ่ตอนนี้นะคะ อากาศดี
ใช่ครับ
ขี่มอไซค์สนุกมากเลย
ใช่ครับ ก็สัปดาห์นี้ครับพวกเราสองคนและรายการ Thailand Off Limits ขอเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างแรงบันดาลใจให้คุณผู้ชมออกไปใช้ชีวิตกว้างของเรา
โอ้กินอะไรเข้าไปเนี่ย ปกติพูดติดว่า <laughs> รัวมากเลยนะคะคุณผู้ชมนะคะ สามารถติดตามรายการ Thailand Off Limits ได้ทุกวันอังคาร 4 ทุ่ม 5 นาทีช่องพลังปี Channel ค่ะ หรือว่าจะตามเทปย้อนหลังนะคะ ผ่าน YouTube ค่ะ พิมพ์ Thailand Off Limits ค่ะ หรือว่าอยากเข้ามาพูดคุยกับพวกเรานะคะ ผ่าน Facebook Fanpage Thailand Off Limits เช่นกันค่ะ Instagram ของเราสองคนขึ้นอยู่ด้านล่างเรียบร้อยแล้วจ้าเข้าไป follow กันด้วยนะจ๊ะ สัปดาห์นี้ค่ะ ขอบคุณเช่นเคยค่ะเสื้อผ้าพิธีกรนะคะ จาก Prisoner และ Loxy ค่ะนาฬิกา Outdoor Sport จากซุนโตะด้วยนะจ๊ะ ขาดไม่ได้เลยผู้สนับสนุนหลักรายการของเรานะคะ KAWASAKI Motoaholic ค่ะ
ครับผมร้าน Thailand Outdoor Shop
รถยนต์โตโยต้าค่ะ
และ Leo ครับ
สัปดาห์นี้ลากันไปแล้วค่ะ กลับมาพบกันสัปดาห์หน้าดูว่าเราจะพาคุณไป Off Limit ที่ไหนไปแล้วครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ